ไคโตซานมิกเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยกระตุ้นระบบป้องกันตัวเองของพืช ต้านทานโรคและแมลงศัตรูพืช ยับยั้งเชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย ไวรัสที่เป็นสาเหตุให้เกิดโรคพืช และยังช่วยปรับสภาพดิน น้ำ อากาศ ให้เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืช ทำไมต้องไคโตซานมิกนะหรอ ไคโตซานมิกเป็นไคโตซานบริสุทธิ์ ไม่ผสมสารเคมี สามารถย่อยสลายเองได้ตามธรรมชาติ ปลอดภัยต่อผู้ใช้ สัตว์ และสิ่งแวดล้อม และไม่เป็นอันตรายต่อพืชด้วย วิธีใช้ไคโตซานนะคะ เราจะใช้ไคโตซาน 20 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร สามารถฉีดพ่นทางใบ หรือราดรดบริเวณโคนต้นได้เลย เมื่อพบการระบาดของเชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย และไวรัสแล้ว แนะนำให้ฉีดพ่นทุกๆ 3-5 วัน เพื่อเป็นการยับยั้งความเสียหายที่เกิดขึ้น กรณีฉีดพ่นเพื่อป้องกัน แนะนำให้ฉีดพ่นทุกๆ 7-14 วัน ไคโตซาน 1 ขวดมีปริมาณ 500 ซีซี สามารถผสมน้ำได้ถึง 500 ลิตรเลย คุ้มมากๆ ไคโตซานมิกใช้ดีจริง พืชแข็งแรง แมลงไม่รบกวน ยังช่วยยับยั้งเชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย ไวรัส ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆ ขวดหลักร้อย ผลลัพธ์หลักแสน ใช้เลย ใช้ดีจริง บอกต่อ